สวัสดีครับวันนี้เราอยู่บ้านอาจารย์เติ้ลนะอาจารย์เติ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
แม่วันนี้เรามีนกที่เด็ดมากมาย
โอ้โหเยอะเยอะเยอะวันนี้เยอะครับดีๆทั้งนั้นเลย
แม่เริ่มจากตัวแรกเลยเป็นนกอะไรเอ่ย
สามปุก
ตัวนี้เป็นสามกุ๊กควางนะ
กูอ่าง มีอ่างซ้อนเลยนะ
อ่างซ้อนด้วยเหรอ
ครับอ่างซ้อนสองคำครับ
ไป ตัวนี้ตัวที่หนึ่งเนี่ยนะ
ครับกำลังเรียกอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจดให้ดูเลยทีเดียวเลย
อ่ะเดี๋ยวผมให้ อ่ะมาจดให้ดูเลยเริ่มจากตัวแรกเลยนี่ครับเอ่ออาจารย์อัดอยู่นี่ด้วยสวัสดีครับอาจารย์ มาเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกเลยตัวนี้เป็นสามกุกนะ สาม สี่ แม่สี่คำตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นสามกุกนะควางนะ
ครับ
เดี๋ยวก็เครื่องหน่อย หนึ่งนี่ครับแม่ แม่อ่างทุกยกเลยนะ นะครับ แม่ยกนี้ก็มีสามสี่คำ มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลย
อ่ะเดี๋ยวตัวที่สองอ่ะ
มา อ่ะตัวที่สองเป็นนกอะไรตัวนี้ตัวนี้เป็นนกอะไรอาจารย์
นี่กำลังเรียกอยู่ นกต่อสองกุกลูกป่าร้อย
สองกุกป่าร้อยเนอะ
ครับ
อ่ะ
อ๋อครับตัวนี้มีสับอ่าง
เนาะ
ครับ
เป็นคารมด้วยนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมให้อาจารย์เติ้ลเอานกไปจดแล้วกัน แม่อ่างเนอะ อันนี้เป็นตัวที่สองนะอันนี้เป็นนกกี่กุกครับอาจารย์
สองกุกครับลูกป่าร้อย อ่างตลอดครับ
อ่าง อ่างตลอดทุกคำเลยเนอะ แม่ เสียงดีจัด ตัวที่สองนี่เป็นอ่างตลอดนะมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลย ตัวที่สามนี่เป็นนกกุกเดียวเหรอ
กุกเดียวครับกุกเดียวครับ
อ่ะเดี๋ยวผมให้อาจารย์เติ้ลพาไปชมดิ กุกเดียวนี่เป็นนกต่อเหรอ
อ่านกต่อครับนกต่อเล่นพลนะ
เหรอ
ครับ
อืมครับ สอง มาสาม สี่ สี่คำเลยนะอ่างตัวนี้อ่าง
อ่างตลอดเหมือนกัน
อ่างตลอดเหมือนกันเหรอ
ครับ
ครับ อืมอ่างทุกคำตัวนี้นะ
ครับครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สี่กันเลย มาตัวที่สี่เนี่ยเป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
สองกุกอ่างทุกคำเหมือนกันครับ
สองกุกอ่างตลอดเหมือนกัน
ครับ
มาเดี๋ยวเราไปรับชมกัน ตัวที่สี่นะ
ไอ้นี่จะเสียงเล็กอะดิไอ้นี่จะกบแล้วมั้ง
ตัวนี้สามกุกนะครับ อืม อ่า อืม ครับตัวที่สี่เป็นนกสองกุกอ่างทุกคำเหมือนกันนะ
อ่าอ่างตลอดเหมือนกันครับ
ครับตัวที่สี่นี่เลย มาตัวนี้เป็นสามกุกนะ อันนี้ สองกุก แม่อ่างระเบิดเลยนะตัวที่สี่นะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวไฮไลท์เลยนะ
อ่าไฮไลท์เลย
ตัวที่ห้าตัวนี้สุดยอดนี่สุดยอด
ตัวที่ห้าเป็นนกอะไรเอ่ยตัวนี้ เป็นยังไงเป็นยังไงกัน
ตัวนี้อ่างซ้อนหลายคำครับ
อ่างซ้อนหลายคำ
ครับ แล้วเสียงขึ้นดานครับ
มา เดี๋ยวเราไปรับชมกันหน่อยสิ อ่ะตัวที่ห้าตัวนี้เป็นไฮไลท์นะครับ
ครับครับ
อืม ตัวนี้ก็อ่างซ้อนนะ
ครับครับครับ
อ่างทุกคำ
ครับ
แม่ตัวนี้สามกุกตัวนี้ก็อ่างหลายคำนะ
ครับครับ ตัวสามกุกนี่จะมีซ้อนสองคำครับ
อืม
แต่ตัวนี้ซ้อนเยอะครับ
สามกุกสามกุกอ่างซ้อนด้วย
ครับ
อ่าตัวนี้ดุดันดีนะ
มันมันมันเชื่องครับมันเชื่อง
อืม อืมมีซ้อนสองคำนั่นนะ แม่อ่านทุกคำเลยเนอะ
ครับครับ
วันนี้ขอจาเติ้ลนี่เด็ดๆแล้วนะ อ่ารีวิวมาถึงห้าขุนพลนี่ก็ยังอ่างอ่างระเบิดทุกตัวเลย
ครับครับ
แม่ เนี่ยรีวิวทั้งหมดนี่อ่างทุกตัวเลยนะ ลองฟังอีกสักตับครับ นะครับ สอนครับ สอนแล้วเสียงขึ้นดานดีเนาะ
ครับครับตัวนี้ขึ้นดานครับ เอาไว้เอาไว้กับพื้นเลย เมื่อยเดี๋ยวถ่าย
อ่ะไป ตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
ริวตันคู่อ่างครับ
ตัวนี้เป็นหลิวตันคู่อ่างเหรอ
ครับ เนี่ยตัวนี้ริวตันนกต่อ
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้เสียงขึ้นดานครับ
ตัวนู้นนะไกลๆนะ
ครับ
ไม่รู้จะได้ยินผมอยู่ไกลด้วยนะ
โอ้ยเสียงมันดี
เออเสียงขึ้นดานเลยอ่ะ เออตัวนี้ขึ้นดานดี
ครับ
อ่า
อันนี้เป็นตัวที่หกอันนี้ตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ดนะมาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่แปดกันเลย แม่ขึ้นดานดีจังเลยตัวที่เจ็ดเนี่ยหลิวตันด้วยเนี่ยนะ
ตัวนี้นกต่อครับริวตันนกต่อครับ
ตัวนี้เป็นนกต่อนะ
นกป่าครับ
ครับ มาเดี๋ยวเรามาชมตัวที่แปดกันตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอาจารย์ตัวนี้เนี่ย
สามกุกคู่อ่างกันครับ
สามกุ๊กขวางเหรอ แม่แล้วแสงแดดสะท้อนในนั้นผมอยู่ไกลด้วย แต่ตื่นๆเลยนะตัวที่แปดนะ
ตัวที่แปดไม่คู
ไม่คูนะแต่เป็นสามกุกขวางนะ
ครับ สามกุกคู่อ่างครับ
ครับมาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่เก้ากัน
มีหลิวตัน
ริวตันขวางเหรออาจารย์
ครับ
ตัวไหนเอ่ย
นู่นนู่นนู่นตรงสวย
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมหน่อย ตัวนี้เป็นตัวที่เก้าเนอะตัวผ้าสี
อ่า อ่าผ้าฟ้าสามกุกสามกุก สามกุกตัวนี้ครับตัวหลิวตันกว้าง
อันนี้ตัวที่สิบนี่เหรอ
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมหน่อย
จะแขวนยังไง มี
อ่ามีอ่ามีอ่างคำหนึ่ง
คำเดียว ตัวนี้ประมาณห้าคำ
เหรอ
ครับประมาณห้าครับ
อ๋อจริงๆนะประมาณห้าคำ
ประมาณห้าสี่ห้าครับ
ประมาณสี่ห้าคำนะ ตัวที่สิบนี่นะครับริวตันกวางนะ
ครับครับ ครับ
ตัวนี้เป็นนกอะไรอาจารย์เดินไปเนี่ย
นกต่อหนึ่งกุกคู่อ่างสองสามคำครับ
อ๋อหนึ่งกุกกวางนะ
ครับ
นี่เลย ตัวที่
เพิ่ง import เข้ามา
ตัวที่สิบเอ็ดนี่นะ
ครับครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวที่สิบสองกัน แม่ตัวนี้เสียงดีจังเลยตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
เป็นนกสามกุกเต็มป่าร้อยครับ
สามกุกเต็มป่าร้อยนะ
ครับครับตัวในคลิป
ครับ อันนี้เป็นตัวที่สิบสามเอ้ย
สิบสอง
สิบสองนะ
ครับ
สิบสองนี่เสียงเพราะจัง
ครับครับพร้อมมากครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สิบสามกันเลย
สามตัวพอนะ
ตัวที่สิบสามนี่เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
เล่นคนครับ
วันนี้รีวิวแค่นี้พอนะสิบสามตัวเนี่ยมันเย็นแล้ว
จริงๆมันเยอะครับ อ้าวอ้าว
มันเยอะ เดี๋ยวอาจารย์นั่น
อ้าวอ้าวมันกีบปีกเก่ง
ตัวนี้เหรอ
มันชอบนอนกีบปีกอ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อชอบนอนกิบปีกตัวนี้
เนี่ยกระดิกได้อ่ะ อ้าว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  อ้าวอ้าว กลางคืนเดินผ่านไม่ได้ <laughs> มันก็จะคู
คูเลยเหรอ
ครับ กระดิกปีกอยู่เงี้ยกระดิกปีกอย่างเดียว
เออกระดิกปีกแก๊บแก๊บแก๊บนะสิบสามนี่เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
มันเป็นนกเขาเลี้ยงลูกนกมาครับ
ครับ
คนแก่เลี้ยงลูกนกมาแล้วก็
ครับ
เอามาครับ
อ๋อ
เป็นลูกนกครับเป็นลูกนกครับ
อืม เป็นลูกนกอยู่เนอะ
ครับเป็นลูกนกแต่ไม่เขาเลี้ยงมานานแล้วครับปีปีกว่าแล้วครับ
เหรอ
ครับครับ
ตัวที่สิบสามนี่นะ
ครับ
แม่
เรื่อง
นี่เลย ตัวที่สิบสามนี่เป็นนกเล่นคน
ไม่ ครับ
ครับ โอ้โหอ่างทุกตัวเลยครับวันนี้เนอะ อือหือ นี่ก็อ่างครับตัวนี้ อืมสอนเลยนะ อ่างระเบิดเลย
ฟ้าฟ้าสามผูกก็มีอ่าง
ตัวไหนครับ
ครับ
ตัวผ้าฟ้าเลยเหรอ
อ่างป่านะตัวนี้ป่า
อันนี้ อ่างกี่คำครับตัวนี้
คำเดียวคำเดียว
อืม
นั่นสองผูกเสียงเล็ก
อืม ดูหน่อยไอ้ตัวนี้
อันนี้ก็สองผูกเหมือนกัน
อือหือ อ่างทุกตัวเลยนะอาจารย์
ครับครับครับ ผ้าเหลืองนี่ก็สามผูกคูอ่างเหมือนกัน
อืม อ่างทุกคำเลยครับ แม่ ตัวที่คู่นี่เป็นนกกี่กุกครับอาจารย์
สองผูกครับ
ของกุกเหรอ
ครับครับนกต่อเลยครับตัวนี้เล่นดีครับ
โอ้โหอ่างระเบิดเลยเนอะอ่างทุกคำเนอะ อือหือ นี่ก็อ่างตลอดนะ
นี่เสียงดีครับตัวนี้ขึ้นด่าง
เออ เอออ่างตลอดเลยนะทุกคำเลย <coughs> แหมสวยๆเลยนะ นี่เลย อาจารย์เติ้ลแนะนำว่าวันนี้รีวิวว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ครับครับครับ
นะที่ผมจะรับกลับวันนี้ตัวแรกเป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
สามกุกป่าร้อยครับ
ตัวนี้เป็นสามกุ๊กป่าร้อยนะ
ครับ
สามเปี้ยเลย
ครับครับ
อ่ะตัวที่สองฟ้าเหลืองนี่เป็น
สองกุก
สองกุ๊ก
ป่าร้อย
ป่าร้อย
อ่าง ตลอด
อ่างตลอดตัวที่สามเป็น
หนึ่งกุกป่าร้อย
หนึ่งกุกป่าร้อย
อ่างตลอด
อ่างตลอดอ่ะตัวที่สี่
สามกุก ป่าร้อยมีอ่างหลงคำหนึ่ง
อ่ะสามกุกป่าร้อยมีอ่างหลงคำหนึ่ง
ครับ
ตัวที่ห้า
สามกุก
ครับ
ลูกผ่านครับตัวนี้เป็นลูกผ่าน
อ๋อสามกุกลูกผ่านนะ
ครับอ่างสี่ห้าคำกันครับ
อ๋ออ่างสี่ห้าคำนะ
ครับ
นี่เลยอ่ะตัวที่หก
สองกุกลูกผ่าน
สองกุกลูกลูกผ่านนะ
อ่างตลอด
อ่างตลอด
ครับ
ครับ ตัวที่เจ็ดนี่เป็น
สามกุกลูกผ่าน
สามกุกลูกผ่าน
อ่างตลอดมีอ่างซ้อนตัวนี้
อ่ะครับ นี่เลย
ตัวนี้สองกุกลูกผ่านตัวนี้
ตัวที่แปดนี่นะ
ครับ
สองกุกลูกผ่านที่ว่าอ่างซ้อนห้าคำ
อ่าอ่างซ้อนครับอ่างซ้อนเสียงด้านด้าน
อ่างซ้อนห้าคำ อ่างตัวที่เก้านี่เป็น
เล่นคนครับเล่นคน
เล่นคนนะวันนี้ผมมารับกลับทั้งหมดเก้าขุนพลนี้นะ
ครับ ครับ
เต้นเอานกขึ้นรถนะนี่นกมากมายนะครับวันนี้ที่รับไป แม่ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะเผื่อน่าสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ